ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสุ่ม Archeron หรือว่าตัวโยมินั่นเองครับซึ่งผมเปิดเซิร์ฟมาก็จะสุ่มเลยนะครับเพราะว่าผมรีบดูเพชรที่ผมมีด้วยผมรีบนะฮะซึ่ง roll ตัวนี้ที่ผมสามารถสุ่มได้ทั้งหมดก็จะมีประมาณเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ ก็ประมาณ ตามนี้แหละครับประมาณห้าสิบ roll นี่แหละครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะเพราะว่าการันตีผมก็ไม่มีด้วยเพราะว่าผมก็เพิ่งแตกกับตัวน้องฮานาบิไปนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวดูได้เลยครับว่าตามที่ roll ที่ผมค้างไว้มันก็ประมาณไหนนะครับก็ตามสภาพเลยครับก็ นี่ครับสิบโลเอง ก็มีค้างไว้ที่สิบโลนะครับก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับก็งั้นเพื่อทำการไม่ไม่เสียเวลาก็ไปกันเลยนะครับผม โอ้สิบโลแรกไม่ออกครับตอนนี้เราชิวๆครับเราเล็งแค่กาลาเกอร์กับโยมินะครับตอนนี้ คือผมอยากได้คนรุงกาลาเกอร์มากเพราะว่าผมก็เป็นคนสะสมตัวละครสีดาวทุกตัวในเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเป็นไปได้ผมก็อยากได้ลุงกาลาเกอร์มาไวๆนะครับผมตอนนี้ โหครับผมครับผมครับผมบ่อยมากเลยนะแม่ เราซิว่าตัว <laughs> สีดาวตัวแรกเป็นน้องเพล่านะครับโหยได้น้องมาตั้งแต่ตู้เซเล่นะแบบ อี หก แบบตั้งนานแล้วแบบโหตอนนี้คือแบบน่าจะ E ที่ ร้อยสองร้อยสามร้อยสักร้อยหนึ่งแหละเออมันน่าจะเยอะมากๆแล้วผมผมได้บ่อยมากได้แบบ ทั้งแบบตอนตู้ไม่เพิ่ม rate หรือตู้เพิ่ม rate คือผมได้บ่อยจริงๆนะฮะแล้วก็มาต่อมาแล้วก็ไม่ได้สีทองอีกนะครับ โคตรเค็ม ไม่กอด โอ้ แต่ก็มันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่ามันยังเป็น roll แรกๆเนาะเราไม่ขออะไรเยอะขอแค่ไม่หลุด Archeron แล้วก็ไม่ต้องลึกก็พอนะครับผมขอแค่นั้นพอโอ้แล้วก็ได้น้องปีไล่อีกแล้วนะครับโอ้เค็มปี ขอเธอกาลาเกอร์นะกาลาเกอร์ลุงมาออกมาให้ผมหน่อยได้ไหมแบบผมต้องการลุงมากเลยนะอ่ะ roll ต่อมานะครับดูดิว่าได้อะไรเฮ้ยสีทองเฮ้ย เฮ้ยออกไว ตอนนี้ roll เท่าไหร่อ่ะผมสุ่มไปกี่โลนะอ่าผมมีค้างไว้สิบโลเนาะเมื่อกี้สุ่มไปยี่สิบโลก็ อ่าก็ประมาณสามสิบโลก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอจะรอรอรอนับนะครับว่าเราจะได้ roll เท่าไหร่สามสิบเอ็ด สามสิบสองยังไม่ออกสามสามยังไม่ออกสามสี่เฮ้ยลบล้างโอ้โห Archeron นะครับไม่หลุด rate แถมไม่ลึกนะครับโอ้ไม่ก็ โอ้โห แคปเลย ได้ผลเราแบบสุ่มที่ว่าสีม่วงจะได้อะไรโอ้ LC ลงการเกอร์เอาไว้ผมเลยไม่ได้หรอก ไม่ก็ อืมงามงามครับ Archeron ตู้นี้ผมไม่เกลือนะครับไม่ก็ ตู้ที่แล้วนี่แบบน้องคานาบิที่ก็เก็บหนักนะการันตีแล้วแต่ก็ลึกด้วย มาตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มตัว LC ต่อนะครับผมว่าเดี๋ยวเอา LC ก่อนแล้วค่อยไปเอากาเกอร์เนาะตอนนี้ก็ ค่อยสุ่มไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกเปล่าถ้ามันไม่ออกในคลิปนี้ก็จะไปสุ่มนอกไมค์หลังไมค์ให้มัน ได้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าออกก็ดีนะแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไปสุ่มหลังไมค์เอาก็ไม่รู้จะได้เปล่าเพราะผมก็ไม่เป็นการันตีเหมือนกันสุ่มสิบโลไปไม่ได้ฮะโอ้โห ต่อมาห้าสิบโลต่อมาฮะ ผมจำไม่ได้ว่าผมค้างไว้โลไว้ที่ตู้นี้เท่าไหร่นะแต่ว่าไม่น่าเยอะมากกูได้ฮันย่าว่ะ อืมแล้วก็สุ่มไป เนี่ยผมค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆครับอืมแล้วไม่ออกโอ้สองม่วง ก็ยังไม่ออกนะครับโอ้แต่อีเพชรคือแบบมันหมดมันจะหมดแล้ว เพราะว่าผมก็ควรไปเล่นในเรื่องให้มันได้เพชรเยอะๆแหละ ก็คงงั้นแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่า อ่าอาจจะไม่ได้ละ LC ในคลิปนี้นะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะออกเปล่า โอ้โหไม่ไม่ออกนะฮะยังก็ยังไม่ออก อืมก็ตามสภาพนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ แหมเดี๋ยวผมก็ขอสคริปต์การปั้นโยมิไปยาวๆเลยนะครับผมตอนนี้
赤い月が血まみれ街を悲鳴の歌姫の歌甘い夢が思い出の中終わりまで。なくなった記憶の真実、蝕まれた体の奥、懐かしい声が聞こえるの最後の歌、激しく身を抱きしめ。
คลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ